ถวายความเคารพ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตรงหน้าไว้ยับ มือลง ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านกลับนั่ง
ดีกว่าครับ และผมก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มาเยี่ยมพวกกับผมและผมก็ดีใจมากที่ ท่านนายกมาในวันนี้
ของพ่อของแม่ของลูกของครอบครัวและจะเป็นคนดีของสัง
สวัสดีทุกท่านนะคะ ขออนุญาตขอโทษทีวันนี้เสียงแหบนิดนึงนะคะพอดีใกล้หายแล้ว ก่อนอื่นเลยนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ วันเกิดใช่ไหมเมื่อกี้บอก ก็วันนี้นะคะ ดีใจมากๆนะที่ได้มีโอกาสมาที่นี่นะคะ อยากจะบอกว่า ทุกคนนะคะที่เคยเสพยา ที่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ อันนั้นไม่ได้แปลว่าเป็นเครื่องหมายว่าทุกท่านเป็นคนไม่ดีนะคะ อย่าคิดอย่างนั้น อย่าคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีเพราะเรายุ่งกับยาเสพติด เราทำพลาดไป ใช่ ทำพลาดไปนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดี ก็ขอให้ครอบครัวก็อย่าลืมตระหนักตรงนี้นะคะ เพราะว่าเข้าใจว่ามันมีปัญหาหลายอย่าง ในชีวิตนะคะ แล้วแน่นอนว่าตัวของรัฐบาลเองก็อยากจะแก้ปัญหาหลายอย่างพวกนี้แหละ แต่ว่าปัญหาของยาเสพติดคือปัญหาพื้นฐานที่ว่าถ้าคนเราไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติดเนี่ยจะมีศักยภาพอีกเยอะเลย ที่จะช่วยทำให้ประเทศไปต่อได้นะคะ ประเทศจะไปต่อได้ไม่ได้อาศัยแค่รัฐบาล แต่อาศัยประชาชนที่เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขอบอกทุกคนว่าขออย่าลืมภูมิใจในตัวเองในวันนี้ที่เราสามารถ ออกมาจากยาเสพติดได้นะคะ แล้วก็ครอบครัวที่มาในวันนี้จงภูมิใจในตัวของทุกท่านนะคะ ว่าตัวทุกท่านเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ทุกคน สามารถเลิกยาเสพติดได้ นั่นก็คือกำลังใจนี่เองค่ะ กำลังใจจะสามารถทำให้เราผ่านพ้นทุกเรื่องไปได้นะคะ ตัวของดิฉันเองนะคะ ขอแทนตัวเองว่าอิงแล้วกันนะคะ ตัวของอิงเนี่ยเวลาที่มีเรื่องทุกข์ใจ ผ่านไปได้ก็เพราะกำลังใจนี่แหละกำลังใจจากครอบครัวกำลังใจจากคนที่เรารักหรือที่รักเราได้หมดนะคะทุกอย่างที่เป็นเรื่องยากหรือง่ายในชีวิตต้องการกำลังใจเพราะฉะนั้นวันนี้อิงขอเป็นตัวแทนทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเป็นกำลังใจเล็กๆส่งให้ทุกท่านให้ได้ภูมิใจในตัวเองให้ได้รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เราทำผิดพลาดไปแต่เราทำให้มันถูกขึ้นมาได้เราทำแล้ววันนี้อย่าลืมบอกตัวเองว่าเราทำแล้วนะคะก็ขอดีใจกับทุกคนด้วยที่ครอบครัวนะคะก็ได้ลูกหลานกลับไปนะคะแล้วก็และแน่นอนนะคะประเทศชาติก็ได้ประชาชนที่ แข็งแรงขึ้นมีศักยภาพขึ้นเพราะฉะนั้นเราไปกันต่อแน่นอนรัฐบาลจะทำทุกวิถีทางนะคะให้ยาเสพติดเนี่ยหมดไปหรือว่าเหลือน้อยที่สุดที่ทำให้ไม่เป็นปัญหากับชีวิตของประชาชนนะคะวันนี้ก็ ขอส่งความรักความห่วงใยนะคะให้กำลังใจต่อไปว่าอีกหน่อยถ้ามันมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาใกล้ๆเราอีกเนี่ยให้เราหนักแน่นไว้นะคะให้เรารู้สึกว่าเราต้องผ่านมันไปได้เพราะวันนี้วันที่มีสติวันที่เข้าใจทุกอย่างมันดีกว่าเยอะนะคะมันดีกว่าวันที่อยู่ในส่วนที่มอมเมานะคะที่สำคัญนะคะทุกๆคนที่ช่วยให้ผ่านกระบวนการนี้นะคะสตาฟทุกคนเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยมีส่วนสำคัญในการทำให้เราผ่านมาในวันนี้ให้รู้สึกขอบคุณทั้งตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้เรากลับมาได้นะคะวันนี้ก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในทุกคนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เห็นลูกใส่เครื่องแบบแล้วเป็นไงบ้างคะ นี่อย่างนี้ต้องให้มาสมัครทหารเยอะๆ
ใช่ไหม ที่บ้านภูมิใจเนาะ